สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ บ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับวงการหมอลำมาเว้าสู่พี่น้องฟังครับผม มื้อนี้ผมก็จะมาขอเว้าถึงหมอลำระเบียบวาทศิลป์พี่น้อง หมอลำระเบียบวาทศิลป์เป็นหมอลำอันดับต้นๆเลยของประเทศไทย ที่มีฐานแฟนคลับที่มีแฟนคลับหลายคัก แล้วมาตรฐานของระเบียบวาทศิลป์เพิ่นดีขึ้นทุกปี ระเบียบวาทศิลป์ขึ้นชื่อว่าเป็นหมอลำที่ มีศิลปิน ดังๆเนี่ยหลายท่านเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ผลิตศิลปินผลิตนักร้องออกมามากมาย อย่างเช่น หัวหน้าวง อาใจเกินร้อย บอยศิริชัย กะเคยอยู่ระเบียบวาทศิลป์มาก่อนครับพี่น้อง และกะหัวหน้านกพงศกร กะเคยเป็นสมาชิกในวงระเบียบวาทศิลป์ก่อนที่เพิ่นจะออกมาตั้งวงของเจ้าของครับพี่น้อง นี่ก็เฮ็ดให้เห็นว่าหมอลำระเบียบวาทศิลป์ได้สร้างสรรค์ศิลปิน อันดับต้นๆของประเทศเนี่ยไวมากมายเลยที่ออกไปเติบโตแล้ว แล้วก็ยังอยู่ในคณะอีกหลายคน มื้อนี้ผมก็เลยจะมาขอเว้าถึงน้องเชอรี่ปิยพรครับพี่น้อง เป็นนางเอกของหมอลำระเบียบวาทศิลป์ ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จะเห็นว่าน้องมีอาการบ่ค่อยสบายเข้าโรงพยาบาลก็เห็นอยู่ในแฟนเพจของน้องนะครับเชอรี่ปิยพรแฟนเพจน้องก็อัปเดตอาการอัปเดตการร้องการล่ำอัปเดตงานต่างๆของระเบียบวาทศิลป์แล้วล่าสุดเฮาก็เห็นว่าน้องได้เข้าโรงพยาบาลเข้ารักษาตัว แล้วน้องก็คือยังไม่หายดีเท่าไหร่ แล้วที่นี่นะครับน้องออกจากโรงพยาบาลมื้อวานนี้ น้องก็เข้าไปล่า คุณพ่อเอกกับพ่อเปียนะครับผมว่าน้องเมื่อยน้องบ่ไหวกับการเดินทาง น้องอยากขอไปพักก่อน แล้วก็ขอย้ำว่าน้องก็บ่ได้ไปขึ้นวงใดน้องจะกลับไปอยู่บ้านที่กรุงเทพมหานครครับพี่น้องขอพักรักษาตัวก่อน อ่า เนื่องด้วยว่าพี่น้อง หมอลำหมู่หรือหมอลำเนี่ย การทำงานของเพิ่นก็คือจะเป็นการเดินสายไปต่างจังหวัดจะไม่ซ้ำจังหวัดเลยมื้อนี้มีงานอยู่จังหวัดนี้บางงานก็อาจจะข้ามภาคเลยนะข้ามภูมิภาคไปอีกอ่า จังหวัดหนึ่งไกลๆจังซี่ครับพี่น้องเหตุให้ทางการเดินทาง การเดินทางที่แสนไกลบวกกับน้องต้องไปร้องเพลง อยู่กลางแจ้งบางงานก็เจอฝนบางงานก็เจอลมบางงานก็อากาศหนาวบางงานก็มีฝุ่น เนาะพี่น้องซึ่งช่วงนี้กระทั่งมีฝนอ่ามื้อวานเห็นระเบียบวาทศิลป์แสดงอยู่ขอนแก่นกับฝนตก นี่แหละพี่น้องเป็นห่วงอยู่ว่าเหตุให้ศิลปินหลายๆท่านอาจจะบ่สบายบางงานก็ร้อนมากบางงานก็ฝุ่นหน้าเวทีเยอะมาก อืม เพราะฉะนั้นแล้วการที่หมอลำเพิ่นบางคนเนาะเห็นว่าเสียงหายแน่ป่วยแน่บ่อยๆเนี่ย ไม่ต้องสงสัยเลยเกิดจากอะไรเกิดจากว่างานของเพิ่นที่ต้องเดินสายไปไกลๆแล้วก็งานของเพิ่นที่ต้องแสดงกลางแจ้งเฮ็ดให้เพิ่นต้องมีอาการป่วยบ่ค่อยสบาย นี่ก็เป็นเหตุผลที่น้องเชอรี่ลงจากระเบียบวาทะศิลป์ ขอย้ำนะครับว่าเพิ่นบ่ได้มีปัญหาอีหยังกัน เพิ่นลงกลางฤดูกาลนี่เพราะว่าเนื่องด้วยเหตุผลด้านสุขภาพเพิ่นบ่ค่อยสบาย เรื่องการเดินทางไกล อ่ะเพิ่นก็เข้าไปขอกราบขอลาเนาะขาบกราบลาพ่อเอกกับพ่อเปียหัวหน้าวงระเบียบวาทะศิลป์ น้องเชอรี่ปิยพรนี่ก็คือเป็นนางเอกที่สร้างผลงานไว้มากมายนะครับในวงการหมอลำ ซึ่งก่อนหน้านี้น้องก็เคยอยู่ที่วงใจเกินร้อยน้องก็ประกาศวงใจเกินร้อยแล้วก็มาอยู่ที่ระเบียบวาทะศิลป์ ตอนนี้แฟนคลับของน้องก็เยอะมากน้องเป็นนางเอกอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยครับที่มีฐานแฟนคลับเยอะมาก ยอด follow ยอดติดตามในแฟนเพจของเชอรี่ปิยพรแฟนเพจก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่น คนถือว่าเยอะมากนะครับ นี่แหละครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ได้นำข่าวสารนี้มาเว้าสู่พี่น้องฟังแต่น้องก็ยังไม่ได้ประกาศออกมาเป็นทางการหรอกครับผมอันนี้คือข่าววงใน บอกมาว่าจังสี่แล้วกับน้องได้ประกาศน้องได้ลงจากระเบียบวาทะศิลป์จริงๆ อ่า เท่ากับมาให้กำลังใจน้องเชอรี่ต่อนะครับผม ให้กำลังใจน้องเชอรี่ปิยพรให้น้องพักรักษาตัวก่อนเท่ากับยังมีความหวังว่าน้องหายดีแล้วหรือว่าน้องพร้อมแล้วน้องอาจจะกลับมาขึ้นเวทีระเบียบวาทะศิลป์ ขึ้นมาแสดงให้พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับของระเบียบวาทะศิลป์ได้ชมกันต่อไปอันนี้เขาก็หวังว่าน้องจะกลับมานะครับผม อ่าขอให้น้องหายไวๆเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังส่งกำลังใจให้น้องเชอรี่ปิยพรกันครับอ่ะมื้อนี้ผมบ่าวโจจากเพจโจดีไซน์ ก็นำข่าวสารนี้มาบอกสู่พี่น้องฟังแล้วก็ขอให้พี่น้องรอประกาศอย่างเป็นทางการจากระเบียบวาทะศิลป์หรือว่าน้องเชอรี่ปิยพรเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวโจจากเพจโจดีไซน์หรือว่าช่อง YouTube บ่าวโจดีไซน์ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ